ยตกใจแล้วครับ <laughs> จะมาเข้าไปแจ้งผู้ใหญ่บ้านนี่ผมผู้ใหญ่บ้านผมอยู่เลย
บ่ได้คือว่าเป็นพ่อใหญ่ที่ปัญหา
จ่าว่าพ่อคุณสิตูครับ
ที่เถียงนา ที่เถียงนาเจ้าคือดูว่า เถียงพ่อใหญ่ตู่ครับ
มาเที่ยแรกกัน พ่อแต่ลูกชายเราพิการนอนอยู่ในมุ้ง
ไว้ตึงมีนั่นบ่
ที่ประกาศที่หน้าเพจหน้าเพจนะบ่พ่อใหญ่ ลูกรถแท็ก
ข่อยว่าจักว่าจักรอบนี่ผู้นี่แฮงมาดูนี่
พอรสอแห่งหลายตัวเขาเจ้าขนมากันมา
ย่างหาน้ำปลาอ้อยปลาหยังหาเบิดหมุนฮอดน้ำลังอ้อยอุ้มนี่
เออว่าอยู่ป่าอ้อยนั่นล่ะได้ยินครับ
นั่นละ
ได้มาหาตรงนี้บ่
ผมก็จะมาผมก็ขี่มอเตอร์ไซค์มาแถวนี้แหละครับ
ได้มาอยู่แต่บ่ได้เข้าป่า
ผมว่าเขาป่าครับ
อ๋อ
เพราะว่าหมอดูบ่ได้ว่าอยู่ป่าป่ามัน
เออว่าป่าอ้อย
แม่นบ่
ครับ